ไก่สไปซี่BBQเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่อบสไปซี่BBQส่วนผสมและเครื่องปรุง ไก่น่องติดสะโพก 6 ชิ้น หอมหัวใหญ่ ครึ่งลูก กระเทียม 5 กลีบ พริกปาปริก้า 2 ช้อนชา ซอสมะเขือเทศ ครึ่งถ้วย พริกป่น 1 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา ผงปรุงรสรสไก่ 1 ช้อนชา และน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เราก็จะนำส่วนผสมนะคะ ที่สำหรับหมักไก่ ก็จะมีหอมหัวใหญ่ ครึ่งลูก กระเทียมนะคะ 5 กลีบ พริกไทยป่นค่ะ 1 ช้อนชา พริกปาปริก้า 2 ช้อนชา ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ และซอสมะเขือเทศนะคะ ครึ่งถ้วย จากนั้นเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปั่นจะได้ส่วนผสมที่ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปหมักไก่ค่ะ ก่อนที่เราจะหมักไก่นะคะ เราก็จะบั้งไก่ค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ กรีดให้ถึงกระดูกเลยนะคะ เวลาหมักเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อดีนะคะ แล้วเวลาอบก็จะทำให้อบแล้วสุกง่ายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ทุกๆชิ้นเลยค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการหมักแล้วนะคะ นำซอสที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงบนไก่ที่เราบั้งไว้ ก็ขยำขยำนะคะ เครื่องปรุงหรือว่าซอสจะได้เข้าเนื้อนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยมาอบนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาการอบแล้วนะคะ หมักครบเวลาตามที่ต้องการแล้ว ก็นำมาอบ เราวอร์ม หม้ออบลมร้อนไว้ที่ 190 องศานะคะ แล้วก็เอาไก่ที่เราหมักไว้เนี่ย ลง อบประมาณ 20 นาทีนะคะ ถึง 30 นาทีค่ะ ประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้ ไก่บาร์บีคิวสไปซี่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ 30 นาทีค่ะ ดูเอานะคะ ความชอบเกรียมหรือไม่เกรียม ไก่สไปซี่BBQ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ